หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญภายในทีมของเรากันก่อนเลย กับในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวมีการออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเว็บไซต์ของสโมสรของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ก็จะยุติความสัมพันธ์กับทีมของเรายาวนานถึง 20 ปี หลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และเขาก็ตัดสินใจเด็ดขาดไปแล้วว่าจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป นั่นหมายความว่ามันจะทำให้เขาสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าวข้างต้น และเจ้าตัวก็หมายมั่นปั้นมือว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาตลอดช่วงเวลารอบปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมายืนยันล่วงหน้าไปแล้วว่า ตัวของทางเทรนต์จะมีการเซ็นสัญญากับทางเรอัลมาดริดเป็นระยะเวลายาวถึง 5 ปีด้วยกัน ซึ่งจะผูกมัดเข้าในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2030 แล้วในการเซ็นสัญญาดังกล่าวนั้นก็จะทำให้ตัวของทางเทรนต์ได้รับค่าเหนื่อยที่ตัวเลขราว 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากเลย และมันก็เป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเรื่องของตัวเงินจึงไม่ใช่เหตุผลหลักสำหรับการตัดสินใจย้ายทีมของเทรนต์ในครั้งนี้ แม้ว่ารายงานข่าวจากทางเดลี่มิลเลอร์แท็บลอยด์จากประเทศอังกฤษจะมีการระบุแตกต่างออกไปว่าค่าเหนื่อยที่เทรนต์จะได้รับในการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนั้นอยู่ถึงระดับ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าแหล่งข่าวทั้งสองแหล่งนี้ค่อนข้างจะมีรายงานข่าวที่แตกต่างกันดิบกันอยู่ แต่หากจะให้เรานำมาเปรียบเทียบกันระหว่างแหล่งข่าวทั้งสองแหล่งดังกล่าวข้างต้นนั้น จอยส์ก็ถือได้ว่าเหนือกว่าอยู่พอสมควร ล่าสุดทางมาก้าสื่อชื่อดังจากแดนกระทิงดุก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยสำหรับเงินกินเปล่าค่าเซ็นสัญญาของทางเทรนต์ที่เพื่อนๆหลายท่านก็น่าจะอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะได้รับเงินก้อนโตจากทางเรอัลมาดริดที่เท่าใดกัน นอกเหนือจากค่าเหนื่อยดังกล่าวข้างต้นแล้ว เมื่อทางมาก้าก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าเรอัลมาดริดจะมีการจ่ายเงินค่าเซ็นสัญญาให้กับตัวของทางเทรนต์ที่ตัวเลข 20 ล้านยูโร และคิดเป็นราว 17 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งเงินในส่วนนี้ก็จะเข้ากระเป๋าของทางเทรนต์ไปแบบเหนาะๆกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันไปแล้ว ข่าวต่อไปเราก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย หลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเรา ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาเปิดเผยไปแล้วว่า ตัวของทางเทรนต์มีการแจ้งให้กับสโมสรของเรารับทราบอย่างเป็นทางการ และนำเรื่องดังกล่าวข้างต้น เข้าไปบอกกับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาถึงการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของเขาที่จะอำลาสโมสรของเราไป ทว่าล่าสุดทางเลวิสสตีลอีกหนึ่งนักข่าวสายหงส์จากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมไปอีกด้วย ย้อนกลับไปในเกมการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟส ที่ทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาได้ ในเกมการแข่งขันดังกล่าวนั่นเอง ตัวของทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังของเรอัลมาดริดที่ในอีกข้างหนึ่งเขาก็ถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของตัวเทรนต์อยู่ด้วยเหมือนกัน ก็มีการออกมาส่งสัญญาณถึงโอกาสการย้ายทีมของเทรนต์ไปร่วมถิ่นซานติอาโกเบร์นาบิวตั้งแต่ในตอนนั้นแล้ว ตอนที่ลิเวอร์พูลเผชิญหน้ากับทางเรอัลมาดริดผมเองมีโอกาสได้เข้าไปสัมภาษณ์ทางจูดเบลลิงแฮมอยู่นะ สตีลกล่าว แล้วคุณก็จะมองเห็นได้จากสายตาของเขาเลย ที่มันเป็นการบ่งบอกว่าเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษของเขารายนี้กำลังจะย้ายตามไปอยู่ด้วยกันในอนาคตข้างหน้า คุณสามารถที่จะสังเกตเห็นได้จากภาษากายของเขาเลย ทั้งนี้นอกจากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นของทางสตีลแล้วเขาก็ยังมีการชี้ชัดออกไปอีกด้วยว่าปฏิกิริยาการที่เราได้เห็นตัวของทางเบลลิงแฮมมีการเดินเข้าไปขอเสื้อของทางเทรนต์และสุดท้ายมันเป็นทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของเราที่เข้าไปหยิบเสื้อหมายเลข 66 มาให้กับเขานั้น มันก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ชี้ชัดได้เลยว่า ตัวของทางเบลลิงแฮมเองก็น่าจะทราบมาตั้งแต่ในช่วงเวลานั้น หรือราว 6 เดือนที่แล้วล่วงหน้าไปก่อนแล้วว่าเทรนต์กำลังจะย้ายไปอยู่กับเขาหลังจากที่หมดสัญญากับทีมของเราตอนจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้นั่นเอง ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปค้าแข้งในต่างแดนกับทางเรอัลมาดริดกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางพอลแกสคอยอดีตดาวเตะตำนานของทางทีมชาติอังกฤษกันบ้าง ว่าเขาเองก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์การย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนมาแล้ว ตอนที่เจ้าตัวตัดสินใจอำลาทางไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์และเซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับทางอินทรีฟ้าขาวลาซิโอ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1992 นั่นทำให้ตัวของเขาเองเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจความรู้สึกและการตัดสินใจรวมไปถึงการนึกคิดของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนในครั้งนี้ได้ดีที่สุด และเขาก็เชื่อมั่นอีกด้วยว่าตัวของทางเทรนต์เองนั้นจะเข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมกับทางเรอัลมาดริดเมื่อคุณมองดูจากภาพรวมทั้งหมด และการที่มีทางจูดเบลลิงแฮมเพื่อนสนิทของเขาอยู่ที่นั่นด้วย ก็จะเป็นอีกหนึ่งแรงหนุนส่งที่ช่วยให้การปรับตัวของทางเทรนต์ในครั้งนี้ทำได้อย่างสะดวกโยธินมากยิ่งขึ้น ใช่เลยแน่นอนที่สุด ผมคิดว่าตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นจะเข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมกับทางเรอัลมาดริดนะ แกสคอยกล่าว ผมหมายความว่าคุณลองดูสิ่งที่ทางจูดเบลลิงแฮมได้ทำกับทางเรอัลมาดริดสิ และคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อคุณจับตาดูเขาผู้คนต่างก็มีแต่คำยกย่องให้กับเขานะ เขายิงประตูแรกในการแข่งขันศึกยูโร และจากนั้นคุณก็ได้เห็นการเล่นของเขากับทางเรอัลมาดริดซึ่งมันสุดยอดมาก ผมคิดว่าสำหรับนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อเหล่านี้ เมื่อคุณมีโอกาสได้ย้ายและไปลงเล่นให้กับทางเรอัลมาดริดมันจะทำให้คุณสามารถจะแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ มันอาจจะไม่ได้มีนักเตะอังกฤษมากมายหรอกนะ ที่ย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนแล้วจะสามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ตัวของทางเบลลิงแฮมก็เป็นหนึ่งในตัวตายตัวแทนที่สะท้อนออกมาให้เห็นเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้มันก็มีเหมือนกันนะ ดังนั้นสำหรับในรายของทางเทรนต์เองผมก็มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถทำมันได้ตามรอยเพื่อนสนิทของเขา และข้อเท็จจริงที่ว่าทางจูดเองก็อยู่ค้าแข้งที่นั่นอยู่แล้วด้วย มันก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับตัวให้เทรนต์สามารถจะลงเล่นที่นั่นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นตามลำดับ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแกนหลักสำคัญที่ทีมของเราจะขาดเสียไม่ได้ไปแล้ว นั่นก็คือในรายของทางไรอันกราเวนแบร์กห้องเครื่องดัชแมนของเรานั่นเอง หลังจากเขาถูกเซ็นสัญญาคว้าตัวมาจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2023 ด้วยสนนราคา 40 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 34.2 ล้านปอนด์ ในฤดูกาลแรกของเขากับทีมของเราภายใต้การทำทีมของทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลตัวของทางกราเวนแบกอาจจะไม่ได้เฉิดฉายอะไรมากมายนะถ้านับจากที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือมาสู่ยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทีมของเราประสบความล้มเหลวในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเป้าหมายแรกอย่างทางมาร์ตินซูบิเมนดี้สตาร์ดังมาจากทางเรอัลโซเซดามันก็ทำให้ตัวของทางสล็อตมีการปรับตำแหน่งของกราเวนแบกให้ถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจำเป็น แล้วนั่นก็เหมือนกับการที่เขาสามารถจะปลดล็อกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวกราเวนแบกออกมาได้ จนเขากลายมาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยให้ทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ล่าสุดทางมาโก้เนปเป้อดีตผู้อำนวยการของทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็มีการออกมาชี้ชัดและร่วมแสดงความยินดีกับผลงานของทางกราเฟนแบร์ในฤดูกาลนี้และเขาก็ยอมรับเลยว่านี่คือนักเตะที่เขาเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริง ผมมีความสุขอย่างมากเลยนะกับตัวของทางไรอันกราเฟนแบร์ เนปเป้กล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ เขาเป็นมิดฟิลด์ที่มีความพิเศษภายในตัวของเขาเองนะย้อนกลับไปตอนที่เราเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเราเองก็มีความเชื่อมั่นในตัวเขาแบบเต็ม 100% เลยล่ะเราไม่เคยมีความสงสัยในความสามารถของเขาเลย เรารู้ดีว่าสักวันหนึ่งเขาจะแสดงศักยภาพที่มีอยู่ภายในตัวของเขาออกมาแล้วเราก็ได้เห็นกันแล้วกับสิ่งที่เขากำลังแสดงให้เห็นอยู่ณเวลานี้กับทางลิเวอร์พูล แต่บางครั้งสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีก็คือความอดทนนะแม้แต่ในการแข่งขันฤดูกาลแรกของเขากับลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมล่ะดังนั้นโมเมนตัมเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆมันมีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลนะและเส้นทางอาชีพที่ยิ่งใหญ่บางครั้งมันอาจจะเริ่มต้นจากการที่มีนักเตะบางคนได้รับบาดเจ็บไปหรือบางคนก็จำเป็นจะต้องไขว่คว้าโอกาสของเขาเอาไว้ได้ซึ่งนั่นก็คือเคสของทางกราเวนแบร์กที่เมื่อเขาได้รับโอกาสแล้วเขาก็คว้ามันเอาไว้ด้วยสองมือของเขา ในก็พูดถึงนักเตะที่รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องและสามารถจะเฉิดฉายอย่างยิ่งยวดให้กับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูบรรดานักเตะที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสลงเล่นมากมายนะ หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีบรรดาอดีตนักเตะและกูรูหลายท่านออกมาชี้ชัดเลยว่านอกจากบรรดา 11 ผู้เล่นตัวจริงภายในทีมของเราแล้วแม้แต่บรรดานักเตะตัวสำรองไม่ว่าจะเป็นในรายของทางวัตรุเอนโดฮาวิเอนเลียจอเรลคอนซาและคนอื่นๆต่างก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดในความสำเร็จของทีมเรากับการก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองได้ อย่างไรก็ตามล่าสุดทางคริส ซัตตันอดีตดาวเตะระดับตำนานของการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกก็มีการออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจบรรดานักเตะตัวสำรองภายในทีมของเราที่อาจจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างที่มันควรจะเป็นและมันส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการตัดสินใจของทางอาร์เนอร์สล็อตที่เขาเป็นการยืนยันมาโดยตลอดเลยว่าเขาไม่ใช่แฟนตัวยงในเรื่องของการหมุนเวียนนักเตะและเขาก็มีการเชื่อมั่นในทิศทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปว่าการที่เราเลือกใช้นักเตะกลุ่มเดิมๆลงเล่นร่วมกันให้บ่อยครั้งมากที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีความคุ้นเคยและสามารถที่จะประสานงานกันได้ดีมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือผมรู้สึกเห็นอกเห็นใจพวกเขานะคุณรู้ได้เลยว่านักเตะอย่างทางฮาวิเอนเลียและคนอื่นๆอันที่จริงพวกเขามีความสามารถที่ควรจะได้ลงสนามมากกว่านี้ซัตตันกล่าว แต่ในฐานะนักเตะส่วนเกินของทีมหรือบางทีคำนั้นอาจจะแรงเกินไปนะถ้าคุณเป็นนักเตะตัวสำรองเมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับโอกาสคุณก็จำเป็นจะต้องคว้ามันเอาไว้ แต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือในฐานะนักเตะแล้วเรารู้เรื่องนั้นเป็นอย่างดี แต่บางครั้งมันขึ้นอยู่กับการจับจังหวะของคุณ เพราะหลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้นะ หากไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนจากการเลือกทีมของทางลิเวอร์พูลในการแข่งขันแต่ละสัปดาห์ที่ออกมา พวกเขามักจะเลือกใช้กลุ่มนักเตะกลุ่มเดิมๆ ดังนั้นมันจึงกลายมาเป็นเรื่องยากจริงไหมล่ะ แต่เราก็ยังคงจะต้องชื่นชมบรรดานักเตะเหล่านี้นะ เพราะพวกเขาก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของสโมสรด้วยเหมือนกัน หลังจากมีการพูดพาดพิงมาถึงตัวของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะมาเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาเป็นการเฉพาะกันบ้าง เพราะต้องยอมรับกันเลยว่าตัวของทางเอลเลียตได้รับโอกาสลงสนามค่อนข้างจะจำกัดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนำไปเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปที่เขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับโอกาสการลงสนามอยู่แทบจะตลอด แล้วหากเราเจาะลึกลงไปในตัวเลขเชิงสถิติก็จะเห็นได้ว่าถึงตัวของทางเอลเลียตจะได้ลงเล่นไป 25 นัดในการแข่งขันทุกรายการในฤดูกาลนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ถูกส่งลงสนามมาในฐานะตัวสำรอง ซึ่งมันก็สะท้อนออกมาจากตัวเลขภาพรวมทั้งหมดที่เขาเพิ่งจะได้ลงเล่นรวมไปเพียงแค่ 700 กับอีก 19 นาทีเท่านั้น นั่นจึงทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขาตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าตัวของทางเทรนต์เองจะมีการออกมาประกาศถึงความจงรักภักดีที่เขามีให้กับสโมสรของเรา และตัวของทางสล็อตก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกันว่ายังคงวางตัวของทางเอลเลียตเอาไว้เป็นนักเตะในแผนการทำทีมของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Give Me Sport สื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาว่า จากการที่ทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ส่อแววเสียทางมาริโอสคุนยาสตาร์ดังในแนวรุกของพวกเขาไปให้กับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังไล่ล่าตัวนักเตะอยู่อย่างจริงจังณเวลานี้ มันจึงทำให้ทางวิกเตอร์เปเรรากุนซือของพวกเขาต้องการจะหานักเตะคนใหม่เข้ามาทดแทน แล้วจากเงินที่พวกเขาน่าจะได้ก้อนโตทีเดียวจากการขายทางคุนยาดังกล่าวข้างต้น ทางวูฟก็หวังที่จะใช้เงินดังกล่าวในการกลับมาลงทุนใหม่ และหันมาให้ความสนใจในตัวของทางเอลเลียตอยู่ณเวลานี้ ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลจะมีการเรียกค่าตัวของเอลเลียตเอาไว้ที่ตัวเลข 40-50 ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วทางวูฟจะยอมสู้ค่าตัวตามเงื่อนไขที่ทีมของเราได้ตั้งเอาไว้หรือไม่อย่างไรกัน ในๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับโอกาสการย้ายทีมของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูในตำแหน่งศูนย์หน้ากันบ้าง เมื่อนักเตะคนแรกที่ทุกคนต่างก็ชี้เป้าไปในทิศทางเดียวกันหมดแล้วว่าจะต้องตบเท้าออกจากทีมของเราไป ก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่ในตอนนี้มันก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะไม่ใช่กองหน้าคนเดียวที่อาจจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไป เมื่อทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้เป้าออกมาอีกด้วยว่า แม้แต่ตัวของทางเดียโกโชต้าดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสเองก็อาจจะไม่รอดถูกสโมสรของเราขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกัน แม้ว่าตัวของทางโชต้าจะพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งว่าในเรื่องของการจบสกอร์แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีความเฉียบขาดมากที่สุดในบรรดาแนวรุกของทีมเรา แต่ปัญหาที่เจ้าตัวต้องประสบพบเจอแทบจะโดยตลอดเลยก็คือ เรื่องของอาการบาดเจ็บที่ตามเล่นงานเขาอยู่เป็นนิจ ดังนั้นถึงแม้ว่านักเตะจะเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากเพียงใดก็ตาม แต่หากพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถจะลงสนามได้ มันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด และเมื่อเราย้อนกลับมาดูประวัติอาการบาดเจ็บของทางโชต้า จึงทำให้บรรดาผู้บริหารของสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมงานซื้อขายของนักเตะของทีมเรา ก็มีการเห็นตรงกันเลยว่าการปล่อยตัวเขาออกไปน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย และเราก็สามารถที่จะนำเงินค่าตัวที่ได้จากการขายเขานำกลับมาลงทุนใหม่ในการคว้ากองหน้าเข้ามาเสริมทัพให้กับทีมของเราเพื่อยกระดับการเล่นเกมรุกไปอีกหนึ่งขั้น มันมีการเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าวภายในสโมสรของเราเองอีกด้วยว่า ค่าตัวในเบื้องต้นที่เราตั้งเอาไว้สำหรับทางโชต้านั้นจะอยู่ที่ตัวเลข 50-55 ล้านยูโรด้วยกัน โดยปัจจุบันมันก็มีอย่างน้อย 3 สโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่กำลังรุมแย่งตัวเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางอัลฮิลาลอัลเอติฮัดและอัลนาเซอร์ รวมไปถึงอีก 3 สโมสรร่วมศึกเวทีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแอสตันวิลล่ารวมไปถึงต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างวูฟด้วย นั่นทำให้เราต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าท้ายที่สุดแล้วสโมสรใดจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาดูในแผงกองกลางกันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราก็มีการออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจในตัวของทางอันเจโลสติลเลอร์มิดฟิลด์จากทางสโมสรม้าขาวสตุตการ์ดจริง เพียงแต่ว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายลำดับแรกของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสตุตการ์ดเนอร์นาริเชนสื่อท้องถิ่นจากเมืองสตุตการ์ดเองก็มีการออกมายืนยันเลยว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ดีลนี้จะเกิดขึ้น และในตอนนี้ตัวของทางสติลเลอร์เองก็กำลังพิจารณาอย่างจริงจังถึงเรื่องของการย้ายทีม ด้านสตุตการ์ดก็พร้อมที่จะขายเขาอยู่แล้วหากได้สนนราคาที่ 60 ล้านยูโรและคิดเป็นราว 50.1 ล้านปอนด์ และตัวของนักเตะเองก็มีความเชื่อมั่นอีกด้วยว่าหากเขามีโอกาสได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั้น ตัวของเขาก็มีโอกาสที่จะสร้างชื่อขึ้นมาได้ ไม่ได้แตกต่างกับเคสของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ที่ทีมของเราพยายามจะไล่ล่าตัวอย่างหนักมาจากทางเรอัลโซเซียดาแต่ประสบความล้มเหลวในดีลดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้ตัวของทางสติลเลอร์เองก็มีการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วกับการลงเล่นให้กับทางสตุ๊ตการ์ทและเขาก็เชื่อว่าหากเขาได้รับโอกาสย้ายไปอยู่กับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางลิเวอร์พูลมันจะทำให้เขาสามารถฉายแสงออกมาได้ดีที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ